มันตอนคือมันเป็นหลุมบ่อไง
ค่ะ ถ้าทางรถจะพังเขาทำอะไร
ใจเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณเขตคันนายาวนะฮะกับซอยหฤทัย 39หทัยราษฎร์อยู่กับผู้ช่วยเลขาซานีนะ
ไทยราช สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นแนะนำพี่ซานีอีกทางการอีกสักรอบหนึ่งก่อนพี่ซานีนี่ทำเรื่องของ แฮปปี้ปองดูทั้งหมดเลยนะเรียกว่ามีพี่ซานีอยู่ที่ไหนแสดงว่าจุดตรงนั้นเนี่ยได้รับการร้องเรียน มามหาศาล นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้างครับพี่ซานีครับ
ก็บริเวณจุดนี้นะคะข้างในลาด39เนี่ยประชาชนก็ร้องมาเยอะว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วฝุ่นเนี่ยก็แบบ เยอะมากคนที่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบหายใจไม่สะดวก
อืม
แล้วก็ทางรถเนี่ยก็ มีแจ้งมาว่ายางแตกเพราะว่าไม่เห็นเหล็กเนี่ยเหล็กตรงนี้ ตามถนนตรงเนี้ย ก็แจ้งมาว่าตอนกลางคืนขับแล้วก็ชนเนี่ยถนนเป็นหลุมบ่อหนักมาก
เนี่ย คุณผู้ชมฮะนี่คือปากทางปากซอยนะ คือภายในซอยเนี่ยมีการก่อสร้างเต็มและละเอียดมากกว่านี้อีกฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็เขาก็เลยแจ้งมาทางทัฟฟี่ฟองดูนะคะว่าจะให้เขตเนี่ยช่วยดำเนินการอะไรหน่อยได้ไหมให้ความเป็นอยู่เขาดีขึ้นเขาก็เข้าใจแหละว่ามันต้องมีการก่อสร้างถนนแต่ว่าฝุ่นเนี่ยมันเยอะมากแล้วถนนเนี่ยมันทำให้การสัญจรค่อนข้างลำบากรถเขาก็พังไปเยอะ วันนี้ตอนแรกก็ทางท่านผู้ว่ากับรองวิษณุ ก็จะมาแต่ว่าพอดีติดภารกิจที่อโศกแล้วก็มาไม่ทันนะคะก็เลยวันนี้ก็เลยโซโล่กันอยู่สองคน
นะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันไหม
ลองเดินดูว่าถนนเป็นยังไงเนี่ยค่ะลองดู รถแต่ละคันนี่โอ้โห
นี่คือทำความเร็วไม่ได้เลยนะแล้วมอไซค์นี่ ดูแกร็บฝั่งนู้นนี่กระโดดกระโดดกระโดดเลยนะไม่ได้ตลกนะนี่เรื่องจริงนะ
โหน่ากลัวมาก
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะ
มันแบบโหดมากแล้วมีคัน แล้วมีคนส่งมาตอนนึงว่ารถเขาอะ ขึ้นมาลงเนี่ย
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ยหมูตอนคือตรงเนี้ยมันดีแล้วนะพี่ พื้นเนี่ยดีแล้ว แต่เลยไปอีกตรงไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะมีจุดที่แบบ ทั้งหินทั้งปูนทั้งที่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่การระบายน้ำไม่ต้องพูดถึงอ่ะเดี๋ยววันนี้ฝนเข้าด้วย ฝนเข้าหนักนะวันนี้เตรียมตัวรับมือเบา
คือตอนกลางคืนเนี่ยบางครั้งคนขับรถเขาไม่เห็นไงว่าถนนเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ย
ๆแล้วนี่เรา
เศษแท่งปูนนี่ขึ้นมาตรงเนี้ย
พี่เราเดินที่ซ้ายหน่อยพี่
คนเขาก็ไม่เห็นว่าตรงเนี้ย มันออกมาอยู่เงี้ยรถบางคันก็ ขับขึ้นมา
เสยเลย
มันมีจุดหนึ่งที่ตรงเนี้ยเป็นแท่งปูน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผยอขึ้นมาหนักเลยอย่างเงี้ยหน้าเนี่ย แล้วก็เป็นถนนยาว แล้วนี่ก็มีโรงเรียนด้วยนะคะอยู่ด้านขวา
นี่ยังใช้ได้นี่ มาแรงแซงแต่ท่อนะครับ
เดี๋ยวมอไซค์จะเดินอีกรอบนะ
หนักมากนะคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยท่านไออย่างเงี้ย เวลาคนขับมาตอนกลางคืนบางครั้งเขาไม่เห็นไง นะรถก็ขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นทางยาว
อันนี้เขาทำมานานยังครับพี่นี่ครับ
ไม่นานนะคะเห็นในเพจที่ตอบในทับที่ฟองดูที่ตามรูปตรงนี้นะ สัญญา สัญญาแต่1 กันยาวันที่เริ่มสัญญา1 เมษา ปีนี้ สัญญาสิ้นสุดวันที่27 กันยาปีนี้เหมือนกัน
อ๋อจะหมดแล้วนี่
ใช่
เฮ้ยเดือนหน้านะพี่
ประมาณเดือนนึง
30 วันน่ะ
ใช่ก็
เฮ้ยพี่30 วันนะ
เดี๋ยวต้องลองมาดูว่า จะเสร็จทันกำหนดไหมกับสภาพถนนแบบนี้
1 เดือนนะ
ดูคน แล้วคนที่อยู่แถวนี้
คือโอ้โหเนี่ยคือแค่ลมพัดนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
เห็นไหมฮะนี่แค่ลมนะไม่ใช่รถขับนะ แล้วคือรถขับทั้งวันนะแสดงว่าฝุ่นโอ้โหเราไม่กล้าเดินหรอกพี่
แล้วคนที่อยู่แถวเนี้ยเนี่ยตรงข้างๆก็เป็นร้านอาหารเนี้ย ก็ต้องสูดฝุ่นกินฝุ่นเข้าไป
1 เดือนจะเสร็จหรือไม่
ละ
ไม่ไหว
เข้าตา
เราจะอ่ะ
ลองดูอย่างเงี้ยเนี่ยแท่งปูนอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้
เนี่ยได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชมฮะ คืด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 กันเลย เรียกว่ารถวิบากฮะมาลองล้อตัวเองได้นะในบริเวณถนนแห่งนี้ นะครับ
โอเค แสบตาเลย ขนาดเรามาแป๊บเดียวนะเรายังแสบตาเลยอ่ะแล้วคนที่อยู่แถวเนี้ย บ้านอยู่แถวเนี้ยเขาจะ เป็นยังไง
อันตรายมากคุณผู้ชมฮะ คือทั้งเส้นเลยนะนี่ เนี่ยแล้ว ส่งเสริมให้พี่เขาอันตรายอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูดิคุณผู้ชม เนี่ย คือเขาต้องเลือกที่จะขับบนฟุตบาทเนี่ยฟุตบาทชั่วคราวเพราะว่าถนนมันเรียบกว่าแล้วมันทำความเร็วได้ คือเขาก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันไม่มีแบบ
แล้วไม่มีมาตรการอะไรที่ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเลย
อันนี้คือเราได้รับร้องเรียนมานะครับเราก็มาดูด้วยตานะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ว่าเขาก็รับทราบรับรู้แล้วแล้วก็
ฝากเขตไว้ด้วยแล้วกัน
ฝากเขตแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยนี่น้อง ฝากเขตแล้ว แล้วก็ท่านอาจารย์วิษณุน่าจะตามตัวผู้รับเหมาอยู่นะครับในขณะนี้ ไม่ต้องห่วง นะครับว่า ต้องได้รับการแก้ไขแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่ร้องเรียนในเรื่องนี้มานะครับ
ก็ใครมีปัญหาอะไรก็แจ้งมาทาง Happy Fondue ได้
1555ก็ได้นะครับก็ช่องทางของกทมก็มีหลายช่องทางในการร้องเรียนเนี่ยคุณผู้ชม นี่คือแค่ลมพัดนะ เนี่ยโหพายุเข้านะเนี่ย
เข้าไปในโรงเรียน
โอ้โหชีวิต
ลูกเล็กอนุบาลด้วยนะ
อนุบาลด้วย
แผนกอนุบาล เฮ้ยระวังนะ
เนี่ยละโดนสะดุดแล้วหนึ่งฮะ สะดุดโชว์ นี่ครับคุณผู้ชมฮะบ้านแถวนี้บริเวณนี้ได้รับผลกระทบ หมดเลย นะครับ แต่ว่ามันก็จะ หมดสัญญาปีหน้าจริงๆเหรอพี่
ไม่ปีนี้เดือนหน้า
เดือนหน้า
27 กันยา ก็เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นดูว่า เสร็จทันไหม
ก็ไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็ถือว่ามาเป็นการมาทักทายก่อน นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้2 วันพรุ่งนี้อาจจะต้องมากับผู้ว่าอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็รอดูการเปลี่ยนแปลงฮะ 2-3 วันนี้ ไป เดี๋ยวนี้ฮะวันนี้ก็ภาพประมาณนี้แหละ
โอเค ขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพามาดูนะปัญหา ก็อีก 2-3 วันคงจะต้องลงมาอีกรอบนึงฮะเพื่อดู การแก้ไขนะครับว่าฟิกวินของประชาชนในบริเวณนี้เราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างครับ ไป
ค่ะ โหแย่มากเลย เอาไม่ปิดหรอ
ไม่ปิดเดิน เดินกลับรถเราก่อน ทำนานยัง1 ปีใช่ไหมพี่
อะไรนะ
แค่นี้1 ปีไหม
ไม่ 1 เมษา1 เมษาก็เริ่มเดือน4 4 5 6 7 8ประมาณ5 4 5 เดือน5 เดือน
อ๋อใช้เวลาทำ5 เดือน วางท่อใหม่ วางถนนใหม่ อ๋อคือของเก่านี่เขาก็เป็นถนนแบบหลุมๆบ่อๆอยู่แล้วเหรอครับหรือว่าไงครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปถามประชาชนค่ะแต่คิดว่าไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับประชาชนก่อนดีกว่า
ไปคุยกับคนที่อยู่
ไอ้คนขายก๋วยเตี๋ยวนะ
ลองข้ามไปฝั่งนี้ ลอง
ไปได้เลยเพราะแถวนี้เราเดินยังไงก็ไม่มีใครชนเราพี่
ระวังนะระวังอะไรตรงเนี้ย เนี่ยมันอันตรายมากนะเวลาคนเดินอ่ะ แล้วตอนคืนถ้ามองไม่เห็นเนี่ย ระวังลง
อ่ะ ทรายมีไว้ให้หมาเล่นนะฮะ สนุกไหมลูกเยี่ยวขี้สนุกเลย
ลองคุยกับป้าที่ขี่จักรยานก็ได้
แม่ยิ้มเลยเออกูชีวิตกูสนุกขึ้นทุกวันทุกวัน วิบากไง ขณะนี้เราอยู่กันที่หทัยราษฎร์นะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมีรถคันหนึ่งส่งมาในฟองดูขึ้นมาเลย เขามองไม่เห็นไง เพราะมันแบบ เป็นพื้นต่างระดับ
ครับ แม่ครับขออนุญาตพูดคุยหน่อยได้ไหมครับ ไอของเก่าก่อนที่มันจะทำถนนนะครับแม่ มันบุ๋มเป็นหลุมเป็นหล่ออยู่เป็นบ่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือเรียบปกติ
เรียกปกติ
แล้วเขาทำทำไมนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขา ไม่ใช่หลุมบ่อแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือเป็นหลุมบ่อจากการก่อสร้าง
ใช่ก็เป็น อย่างนี้แหละ อันนี้คือก็ถมลงไปแล้ว
ผมไปแล้วรอบหนึ่ง
ถมแล้วแล้วฝนมันตก
ฝนตกก็เลยเป็นบ่อ อ๋อเหรอ
ตามในฟองดูเพจก็โชว์รูปแหละว่าก็มีการ ถม ระดับหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตรงเส้นไหนเพราะว่ามันขับยาวไงตั้งแต่ต้นซอย
แล้วก็ขุดไงขุด ทั้งหมดเลย
ใช่
พอดีวันนี้มาจากกทมครับมาเก็บข้อมูลครับ
ทำเป็นที่ๆเนาะ นะ ทำเป็นที่ๆไม่ทำ
แต่ได้ผลกระทบเยอะไหมคะ
โอ้สุดยอด
บ้านอยู่ในซอยนี้ใช่ไหมคะ
ตอนฝนตกนี่ สุดยอดเลย
ท่วมเลยใช่ไหมพี่
มันเป็นหลุมไงแล้วกว่ารถมันจะไปนะมันทุกโคลนข้างเลย
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวฝนตกนะชัดเจนเลย
แล้ว
บ้านอยู่แถวบ้านอยู่ในซอยนี้ไหมคะ
คือหลุม
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วฝุ่นเยอะไหมคะฝุ่นเข้าว่าเยอะสุดยอดเยอะเลยใช่ไหม
ก็ต้องวิ่งได้แค่เนี้ย
อาจจะต้อง กลับก่อน ใช่ใช่ ใช้เวลาลงมา
เนี่ยเวลาเขาเอาทรายไปลง ฝุ่นเรียบวางลงเลย
อ๋อเวลาโยนทรายลง
แต่เวลาเอาทรายลงตรงนู้นน่ะ
ครับ
นั่นมองไม่เห็นโรงเรียนแป้นทองเลยอ่ะ
โอ้ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ
ปกติเหรอ ไม่ค่อยมีนะเขาก็ไปช้าๆมันไม่เกิดหรอก แต่นี่เร็วหน่อยเพราะว่า <laughs> ถนนเรียบแล้ว
อ๋อนี่ดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ดีขึ้นมานิดนึง
อ๋อโอเค
<laughs> จริงเป็นหลุมใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อตอนแรกเป็นหลุมใหญ่กว่านี้
รถมันแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยมันไปโอ้
อ๋อหลุมจากก่อสร้างเองเลยใช่ไหมฮะ ก็น่าสนใจครับ ขอบคุณมากครับแม่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปถาม
อ่ะ
หมูแดงกันดีกว่า พี่ครับ พูดคุยหน่อยได้ไหมจากกทมพี่
อ๋อครับผม
พี่ ขายต่อยังไงได้เนี่ยขนาดนี้แล้ว
โอ้ได้รับความเดือดร้อนเยอะเลย
ผมถ่ายแต่ไม่เห็นหน้านะพี่
ครับผม
อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่แต่ไม่เห็นหน้า
ถ่าย
ครับผม
ครับ
ไปตรงถนนก็ได้นะ
ก็ ลูกค้าก็บ่นอยู่เหมือนกันเข้ามาลำบากก็คือทั้งฝุ่นทั้งฝนตกก็เฉอะแฉะเขาก็ไม่อยากจะมา คือได้รับความเดือดร้อนกันหมดแหละ
พี่พักไหนครับเนี่ย
อยู่KC4เนี่ยครับ
KCC อ๋อใกล้ๆตรงนี้
ไม่ไปไม่ไกลแต่ก็เดินทางลำบากแต่ต้องไปส่งลูกทุกเช้า
ครับ
ที่สองโรงเรียนเลยมล ก็ใช้เวลาเดินทางพอสมควรอยู่ครับ
พี่ช่วยเล่าตั้งแต่ต้นได้ไหมพี่ว่า ก่อนหน้าที่เขาจะทำเลยอ่ะเป็นยังไงครับพี่ถนนเส้นเนี้ย
ก่อนหน้าที่จะทำแต่ก็จะมีติดเป็นบางช่วงแค่นั้นเอง
เป็นรถติดบางช่วง
เป็นรถติดก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น
อ่า
ช่วงโรงเรียนกับช่วง ช่วงเด็กๆเข้าเรียนกับเลิกเรียนแค่นั้นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องของพื้นผิวถนนนะครับ
พื้นผิวถนน ก็ ปกติแต่มันพื้นมันต่ำด้วยแล้วก็เวลาฝนตกมาก็
พื้นมันต่ำกว่านี้ น้ำท่วมถนน
จะครับผม มีบ้างระบายช้า
อ๋อตอนนี้ไม่ท่วมถนนแล้วท่วมบ้านแทนเพราะถนนสูง
ใช่ครับแต่ว่ามันก็จะลงแต่ช่วงที่ตกมาเนี่ยลงเร็ว
ลงเร็วอ๋อระบายน้ำลงเร็วขึ้น
ระบายน้ำเร็วขึ้นเพราะดูลักษณะของท่อมันใหญ่ที่เขาวางนะท่อใหญ่มาก
อ๋อคืออันนี้คือวางระบบท่อระบายน้ำใหม่เลยอ๋อ
แต่ว่า
ก็ถือว่าช่วยระบายน้ำ
เรื่องการจราจรนี่แหละครับ ที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วพื้นผิวถนนนะครับ คือหลังจากซ่อมครั้งแรกเนี่ยได้ข่าวว่ามันแย่กว่าเดิม อัน